สวัสดีรอบค่ำพี่น้อง เอ้าเป็นจั่งใดแน่น้อ บ่แม่นมวยต้มล้มคนเบิ่งแล้วตั่วเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิบ่แม่นนะ เออ ผมว่าบ่แม่นนะ เรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละนะครับ บ่น่าแหละ เรื่องจริงนะครับ ล่าสุดพี่น้อง ได้ข่าวมาว่าคืนดีกันแล้วครับ ไลฟ์สดกันแล้วครับ แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับ คืนดีกันแล้ว เอฟ ซี ทุกคนเขาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผดอกครับ อยากให้ผิดกัน ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะ หลายคน หลายผู้หลายคน เขาสนับสนุนทั้งนั้นแหละ อยากให้เป็นครอบครัว อยากให้กลับมาคืนดีกันครับ ล่าสุดนะพี่น้องนะ หลังจากที่วุฒิครับนี่นะครับ เฟซบุ๊ก ของวุฒิครับเนี่ย เพิ่นได้โพสต์มาประมาณสักชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณระยะเวลา สี่ เดือนกว่าๆ รวมร้อยกว่างาน ทั้งรับเชิญมินิเต็มวง ขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวง ขอบคุณการซัพพอร์ตดูแลเป็นอย่างดี บ่ว่าสิเป็นค่าแรงการเดินทางที่พักอาหารการกินแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ และการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกๆคน ผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้ว การกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือบ่เหมาะสมกราบขอโทษบอสทั้งสองท่าน และเพื่อนร่วมงานทุกคนครับ สุดท้ายนี้ ผมบ่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวไผ เพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้ว ว่าเป็นแค่ลูกจ้างครับผม เอ่อ ได้ยินจั่งซี้แล้ว เห็นจั่งซี้แล้ว หมู่เจ้าว่า จบด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า อืม อันนี้ผมบ่รู้นะ คนอื่นคิดจั่งใด แต่ความคิดของผม ถ้ามื้อนั้นก่อนสิเกิดเรื่องมื้อนี้ ถ้ายอมถอยนะครับ รู้แล้วว่าต้นเหตุมันมาจากไผ เขาเคยคุยแล้วสามเทื่อ ถ้ามื้อนั้นยอมถอย มื้อนี้มันก็คงสิบ่เกิดเหตุแบบนี้ อันนี้ความคิดของผมนะ ความคิดของคนอื่นผมบ่รู้ครับ บ่มีผู้ใดดอกครับอยากให้เขาผิดกันเนาะน้องเนาะ ว่าก็ว่าเถาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดำเนินไปต่อนะครับ ต่อจากนี้ไปกลับมาคืนดีกันแล้ว สิ่งต่างๆ สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นขอให้ลืมไปแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะครับ ให้ฮักกันยิ่งกว่าเก่านะครับ ให้จับมือกันไป ค่อยๆคิด ค่อยๆเว้า ใช้สติให้หลายนะพี่น้องเนาะ เออ ผมก็บ่รู้สิว่าจั่งใดนะครับ เพราะผมก็บอกแต่ต้นแล้ว ตั้งแต่มื้อแรกๆแล้ว อันนี้ผมบ่มีความคิดเห็น ผมบ่อยากเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะสักมื้อหนึ่งเขาต้องคุยกัน ต้องให้เวลาเขาคุยกันนะครับ แต่มาฮอดมื้อนี้หลังบ้านนะครับ หลายคน เมื่อกี้ผมไลฟ์อยู่หลายคนบอกว่าคืนดีกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยินดีนะครับบ่มีอิหยังมากมายนอกจากให้กำลังใจทั้งสองคนนะครับ เออ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ผู้ใกล้ชิดทั้งนิลุยทั้งใหม่พัชรี หลายคนว่าเถาะใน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 วงการนี้มาให้กำลังใจกันหลายพี่น้องนะครับ คือทุกคนบ่มีไผยุให้แยกแตกกันดอกพี่น้อง แม้กระทั่งพี่ดิวนะครับ ในเมื่อเฮาผิด ผิดแล้วออกมาขอโทษ ออกมาขอโทษแล้วแก้ไข ยอมแก้ไข มันก็คือจบ แต่ถ้าเจ้าผิด เจ้าดันทุรังสิไปต่อ มันก็บ่จบแม่นบ่พี่น้อง คือนี่แหละยอมแก้ไข แม่นบ่ยอมถอยเจ้าของออกมา ยอมแก้ไข ยอมตัดออกตรงนี้ ยอมตัดต้นตอของปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือจบ แม่นบ่พี่น้อง เออ สรุปแล้วคืนดีกันแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับ คนมักหมอลำครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ